Fighting till the end, knowing who I am. I make the battle of the honor, soldiers never cry.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผมเอง Nine_SOM ครับผมวันนี้นะครับผมก็อยู่กับเกม Pixel Gun 3D รีวิวกันอีกเช่นเคยนะครับคลิปนี้นะครับผมก็จะนำเสนออาวุธเซตอาวุธหนึ่งที่หลายคนอาจจะไม่เคยใช้นะครับผมโดยในคลิปนี้นะครับผมก็จะนำเสนออาวุธเซตที่มีชื่อว่าการ์ตูนเซตนะครับผมในคลิปที่แล้วนะครับผมก็ได้รีวิว Digital Hero Set เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมโดยกิจกรรมนี้นะครับคุณจะต้องใช้เพชรในการจับสุ่มอาวุธทั้งหมดแล้วก็ได้ skin ใหม่นั่นเองนะครับผมอาวุธแรกมีชื่อว่าโบสตรีมเมอร์นะครับผมมีความประสิทธิภาพ 423 เป็นอาวุธปืนหลักระดับความเทพยิงระยะไกล 99 บรรจุกระสุน 50 นัดเดินเร็ว 65 ยิงเป็นจรวด แล้วก็ทำให้แบบระเบิดได้ และสามารถการโหลดกระสุนสร้างความเสียหายตัวเองนั่นเองนะครับผมคือถ้าเกิดว่าศัตรูอยู่ใกล้เราปุ๊บแล้วผมโหลดกระสุนอันนี้ปุ๊บมันจะสร้างความเสียหายเหมือนโดนแบบมีดไปด้วยนั่นเองนะครับผมอาวุธที่2ครับผมมีชื่อว่า n w a l s Pistol นะครับผมมีความประสิทธิภาพ 423 เป็นอาวุธปืนพกระดับความเทพยิงระยะไกล 88 บรรจุกระสุน 14 นัดเดินเร็ว 85 สามารถยิงเป็นระเบิดได้ทำให้ศัตรูไม่สามารถโดดได้และรวมถึงทำให้ศัตรูตาบอดได้นั่นเองนะครับผมอาวุธที่3ครับผมมีชื่อว่า Mastery Trumpet นะครับผมมีความประสิทธิภาพ 423 เป็นอาวุธ special ระดับความเทพยิงระยะไกล 78 บรรจุกระสุน 40 นัดเดินเร็ว 85 สามารถสร้างแบบมียิงเป็นปืนไฟได้และทำให้ติดเสน่ห์นั่นเองนะครับผมและอาวุธสุดท้ายผมมีชื่อว่า Sad Manage นะครับผม มีความประสิทธิภาพ 423 เป็นอาวุธชนิด Heavy ระดับความเทพยิงระยะไกล 78 บรรจุกระสุน 3 นัดเดินเร็ว 50 ยิงเป็นจรวดแล้วก็ยิงปุ๊บจะเป็นทำให้เป็นตะขอนั่นเองนะครับผมแล้วก็ทำให้ศัตรู สามารถแบบไม่สามารถใช้อุปกรณ์เสริมนั่นเองนะครับผมและเมื่อคุณได้อาวุธทั้งหมด 4 อันนี้นะครับก็จะมีความสามารถโบนัสเซตก็คือสามารถกระสุนจะรีขึ้นกลับมาเองนั่นเองนะครับผมสมมติว่าผมถือปืน พกนี้นะครับผมก็คือผมถือปุ๊บสักพักแล้วมันจะสังเกตว่าตรงท้ายนะครับผมกระสุนมันจะเพิ่มเองอัตโนมัตินั่นเองนะครับผมก่อนจะเริ่มคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปด้วยครับรวมถึงการกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่นะครับผมสำหรับใครที่ไม่เคยดูคลิปแนว Pixel Gun 3D เก่าๆนะครับผมสามารถกลับไปดูคลิปย้อนหลังได้เลยนะครับผม ปืนกลนี้ครับเวลายิงปุ๊บสามารถแบบยิงตรงหัว headshot ได้เช่นกันนะครับผมและที่สำคัญคือคุณจะต้องแบบโดนกระสุนแล้วต้องอยู่ใกล้ๆประชิดศัตรูนะครับผมสามารถสร้างความเสียหายได้นั่นเองนะครับผม และอย่างที่เห็นเลยว่าแบบปืนเนี่ยมันจะเป็นแบบปืนเรือนะครับผมเหมือนเคยเห็นในตัวละครในดิสนีย์อะไรสักอย่างถ้าจำไม่ผิดนะ เป็นแบบ เป็นเครื่องทำความแบบ อุ่นนะครับผมเป็นรถไฟนั่นเอง ยิงไปยิงไป ไปอย่าง ปั๊บไม่ทัน โอเค เดี๋ยวผมจะลองใช้ปืนพกโอ้ปืน โอเค ปั๊บ ปืนพกนี้ครับเวลายิงปุ๊บมันจะมีแท่นเหล็กเหยียบแบบตัวแบบแบนนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองยิงให้ ไม่ทัน นี่แหละ ปืนนี้ก็ด้วยนะครับรู้สึกว่าปืนนี้เวลายิงปุ๊บถ้าเกิดว่าเวลายิงปุ๊บมันจะทำให้ศัตรูแบบบล็อก อุปกรณ์เสริมนั่นเองนะครับผม แล้วก็สามารถยิงเป็นปืนตะขอได้นั่นเองนะครับผม ต่อมาเป็นปืน ผมลองยิงดิ ปืนนี้รู้สึกจะเล่นยากหน่อยนะครับผมถ้าเกิดว่ายิงเล่นกับ คนเก่งๆนะครับผมแต่ถ้าเกิดบอทก็ยังโอเคส่วนปืนนี้ครับเวลายิงปุ๊บเป็นประทับแบบนั่นเอง ชอบเสียงแอนิเมชันแบบ ปืนแบบแต่ทำเป็ดเป็นเสียงที่แบบ เล่นเป็นเพลงได้นั่นเองนะครับผม เนี่ย <laughs> โอเคปืนพกบ้างอะ เล่นลองปืนนี้ก็ปืนนี้เนี่ยจะลองให้ดูเป็นด้วยสัตว์เลี้ยงช่วยตีคอมครับผม <laughs> โอเคปืนพกปั๊บ โดนแท่น เหล็ก ทับแบน damage เบามาก บอกไว้ก่อนอันนี้ก็แบบเป็นอีกอาวุธหนึ่งเอาไว้เฉพาะแบบไว้ปีนขึ้นเท่านั้นนะครับผม เห็นน่าจะโดนแล้วล่ะ มายิงสวยๆไม่โดนอีกเหลือหนึ่งนัดสุดท้าย เสียงดัง ปืนพกก็ได้ เป็น พอยังชั่ว นี่แหละปืนพกบ้างอ่ะโอเค เปรี้ยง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 โดนทับแบนโอ้โห double kill ดูครับ <laughs> ตัวละครจะดุแบนบีไปหมด แอนิเมชันโอ้โห แบนยังกลับเป็นแผ่นกระดาษอะไรสักอย่าง เรียบร้อย <laughs> โดนทับ นี่ ไปยังโอ้โห <laughs> ก็ชอบดีนะปืนพกนี่ก็ถือว่าแบบดีก็ชอบสำหรับผมนะแต่นอกนั้นปืนอื่นก็แบบยังพอโอเคอยู่ครับผม ส่วนตัวถามว่ามันเอาไว้เล่นแบบไหนบ้างนะครับผมคือถ้าเกิดแบบ teamfight ก็ยังโอเคครับผม แม้แต่จะเจอคนเก่งๆเมื่อไหร่ปุ๊บเสียวันนี้แทบแบบมันแทบไม่มีแบบไม่ได้ช่วยเลยเลยนะครับผม โอเค ปืนแต่ทำเป็ดนี่ก็มันจะได้แบบ ประชิดตัวเลยทีเดียว มาขอลองเล่นเพลงหน่อยนี่ ก็อย่างที่เห็นนะครับว่าอาวุธ4อันเนี้ยมันถ้าเกิดว่าคนเจอคน player ใหม่ๆเนี่ยก็มีโอกาสใช้ได้เช่นกันนะครับผม มาแมมเมืองจีนบ้าง มันต้องเจอคนเยอะเยอะหน่อยนี่แน่ งับโดนกระสุนใส่ magazine เข้าไปข้างในข้างหน้า ปั๊บนี่ ปืนทุกอันเหมือนมีแบบมีชีวิตขึ้นมานั่นเองนะครับผม ปืนพกก็มีชีวิตปืนแต่ทำเป็ดก็มีชีวิตปืนกลด้วยแม้กระทั่งปืนแบบแม่เหล็กนั่นเอง โอ้ยแลก เฮ้ยสับซีโร่โอ้โหไม่ทัน โอเคถ้าเกิดว่ากด reload ปุ๊บแต่ถ้าเป็ดแบบมันแบบเหมือนพลังงานหมดนั่นเอง ส่งแหวนมาเล่นเพลง สับซีโร่ เรียบร้อยโดนฟ้าผ่าอีก ยังไม่ทันโดนคิวแม้แต่นิดเดียว ปืนแม่เหล็กโอเคจะได้ปีนขึ้นสูงๆหน่อย โดนซับซีโร่นี่แหละโอ้ยเต็มเต็มกันเลยทีเดียวครับผม เล่นกับคนเก่งๆปุ๊บมันจะเล่นยากนะครับผม ปั๊บนี่นะโดนแท่นเหล็กทับ อันติมาตามมาแล้วครับผม ปั๊บยิงปืนเรือ ปึ๊บปึ๊บเอาให้โอเคเฮ้ยพึ่งระเบิด headshot กันเลยทีเดียว มา ปึ๊บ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  โหลดกระสุนไม่ทัน สวมแว่นก่อนครับผม ยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิงไปโอ้โหไม่โดนอีกแล้วพลาด โอเคขอยิงไปชิดตัวไม่ทัน ตอนแรกกะจะยิงปุ๊บแล้วค่อยโหลดกระสุนมันจะเป็น step นะครับผม เดี๋ยวรอแมตช์ต่อไปเดี๋ยวผมจะยิงแบบยิงไปด้วย reload กระสุนไปด้วยนะครับผมมันจะได้โดนศัตรูไปด้วยนั่นเอง อันนี้ยิงแค่แบบ ยิงแค่โดนตรงตัวหัวหลักๆนั่นเองนะครับผม นั่นแหละ โอ้ย นี่แหละครับผมเวลาศัตรูอยู่ข้างบนปุ๊บผมยิงอาจจะแบบ damage โดนสะกิดเหมือนโดนมดกัดประมาณนั้นนะครับผม บอกไว้ก่อนสี่อาวุธเนี่ยแบบ มันยังแค่แบบมันแบบยังไงดี ถ้าเกิดเจอคนไม่เก่งอ่ะน่าจะได้อยู่แต่ถ้าเกิดเจอคนเก่งๆปุ๊บแทบสู้ไม่ได้เลยครับผม แต่ปืนพกเนี่ยยังพอแบบได้นิดนึง นี่แหละปืนพก แย่งคิวแก้ปะโท ยิงเข้าไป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 โอ้ยพึ่ง ปับแทนเหยียบนี่แหละ บับ โหลดกระสุน เรียบร้อยซับซีโร่โดนแทงเหล็กบี้ เจอกันอีกแล้วชีส เนยแข็ง ชื่อตั้งชื่อ ปืนตะขอ มายิงโดนเน็ตๆไม่โดน ปืนพกก็ได้อะปืนพก เรียบร้อยเอาคืนบ้างโอเคก็ยังโดนอยู่ เล่นเพลงเล่นเพลงเล่นเพลง เอ้ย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  เรียบร้อย3ที โอเค โหเจอกันยิงก็งี้ครับผมเวลาถ้าเกิดว่าหาเพื่อนเก่งๆเมื่อไหร่ปุ๊บอยู่ในทีมปุ๊บมันก็ยังพอเล่นได้บ้างนะครับผม โอเคปืนกลเวลาผมลองยิงแบบไปด้วย reload ไปด้วยก่อนนะครับผม เอาไว้กดปิดประโทงจะกด reload ไม่ใช่เสกพึ่งโอเคเอาใหม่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  ปึ๊บนั่นไงครับผมทำได้ครับผมมาเอาใหม่เอาใหม่อีกรอบหนึ่งนี่ไง เห็นไหมครับผม ลองยิงเอาใหม่อีกทีอีกทีนึงอีกทีนึง เล่นปืนระเบิดซะด้วย เจอปืนระเบิดกับปืนกลระเบิดปุ๊บมันอาจจะโดนเบาๆอยู่นะครับผม โหลดกระสุนนี่นะ โดนเครื่องทำความน้ำอุ่น นี่เรียบร้อยเต็มทีเดียวกว่าจะโดน <laughs> นี่เอานั่นไง มีปืนพกปืนโคตรอ่ะปืนพกนี่แหละปืนนี้ ปืนพกเหมือนกันเรียบร้อยโดนทับเป็นแต่ <laughs> โหลดฮิวตัวเองแป๊บนึงแล้วก็เก็บก็ สักทีเหอะนี่ไง แย่งคิวแล้ว เขามีอาวุธที่พุ่งดาบสปาร์ต้านะ แต่ผมก็รีวิวไปแล้วนะผมสามารถดูคลิปก่อนได้เลยนะครับผม นี่แหละนี่แหละนี่แหละโดนเล่นเพลงหน่อย ผ่าซะเลยนี่จบข่าว ไกลละไกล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 ขอกินยาก่อนครับผม กินยาอีกรอบหนึ่งกินยาอีกรอบหนึ่ง เต็มหลอด โดนไหมโดนไหมโดนโดนน้อยโดนน้อยนี่แน่ เฮ้ยไม่เล็กน้อยไม่เล็กไม่เล็กไม่โดนไม่เล็ก อีปะโถ โอ้โหเล่นยากนะอันนี้เล่นยากยิงกับคนเงี้ย ผ่านบ่อยแล้ว damage ก็เบาๆนะครับผมก็นี่แหละครับผมอาวุธการ์ตูนเซ็ต ที่ผมรีวิวนำเสนอในคลิปนี้เนี่ยครับ ก็จบกันแล้วนะครับผมสำหรับรีวิวอาวุธการ์ตูนเซตในคลิปนี้นะครับผมส่วนตัวถามว่าอาวุธนี้มันพอใช้ได้ไหมใช้ได้ครับผมก็ไม่ได้ OP มากเสมอไปนะครับผมก็จะจบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมการทำคลิปต่อไปนะครับรวมถึงการกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ผมหากมีข้อมูลผิดพลาดเป็นประการใดหรือคำพูดคำจาไม่สุภาพในคลิปนี้ผมต้องขอกราบขออภัยในที่นี้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอลาตัวก่อนนะครับสวัสดีครับ
Leaving till the end, you know who I am. I crossed the river through the fire, chasing for the light. The light shines through my eyes.